กาแฟยาวเหยียดเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้เอาหมวกมาเลย FC จะกินชาเขียว ไม่ได้เอาหมวกมา ร้อนมากเลยไม่ได้เอาหมวกมาเลยนะ ลืมหมวก ลืมหมวกค่ะ FC
ใช่เดี๋ยวพี่จะช่วย
ได้ลืมหมวก บุญกฐินอยู่วัดใหม่เสนาวังหินนะคะ FC นะคะ
ได้
วัดใหม่เสนา
เดี๋ยวมารออยู่ตรงนี้
หินนะคะ
อะไรอ่ะ
กาแฟสด ตอนนี้เราไปติดต้นกฐินกันนะคะ FC นะคะ
แฟนไม่ได้
คนเยอะมากโรงทานก็เยอะเดี๋ยวจะไปถ่ายโรงทานให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ขอกินน้ำก่อน ขอกินน้ำก่อนนะคะ FC โรงทานเยอะมาก
แม่
นี่โรงทานเยอะ
แฟ
เดี๋ยวจะพาไปกินก่อน
เอากินน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทานอื่นๆนะคะ นี่นะคะ โบสถ์วัดใหม่เสนานะคะ มาบุญกฐินจ้า งานกฐิน
เออ
สวัสดี FC ทุกคนเด้อ มาดูมากินน้ำกันนะคะ มากินกาแฟใครอยากกินกาแฟใคร โรงทานเยอะมาก งานกฐินนะคะ FC ดูกาแฟทำสดๆเลยนะคะ กาแฟสดๆเลย อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้ยยายร่วมก็มา เห็นยายร่วมแล้วหนึ่ง เจอยายร่วมแล้ว เจอ FC หลายคนเลยนะ มาเจอ FC เยอะแยะเลย FC ยายอยู่ที่นี่เยอะมาก กาแฟสดเลยนะคะ อดไม่ทันเลยกาแฟนะคะ ยกเครื่องกาแฟมาทำเลยนะคะ จะถึงคิวแล้ว มากินกาแฟจ่าย FC คนเยอะมาก ยาว FC มาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนะ
แก้วสุดท้ายนะคะจะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ได้กาแฟดำ